หูอยู่ หูว่าอยากกลับ เหลือตารางสุดท้าย <coughs> คือตารางปิดประชุม แต่เขาใช้คำว่าปัจฉิมนิเทศ คือ การแสดงหรือการพูดครั้งสุดท้าย ตารางนี้ เป็นตารางเอาไว้ด่า พอด่าลูก ก็คืออยากให้ลูกได้ดิบได้ดี โบราณเพิ่นบอกอย่างสั้น เพิ่นบ่ได้ด่าด้วยความเครียดแค้นอิหยัง เพิ่นด่าอยากให้ลูกได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตเพิ่นบอกอย่างสั้น หลวงพ่อก็เลยจำมาไว้ด่า ภาคสุดท้ายนี้ ด่าอย่าไปเครียดให้หลวงพ่อเด้อ บาป เจ้าคณะภาค ร่วมกันกับเจ้าคณะจังหวัด ได้จัดประชุม ประจำปีนี้ ไม่ใช่เจ้าคณะภาคอยู่ๆเจ้าคณะจังหวัดอยู่ๆที่มาจัดประชุม เพิ่นก็อ้างมติมหาเถรสมาคมอยู่ก็ฮู้กันทุกรูป แต่ผมรีไหวมาบอกอีกทีหนึ่ง ตามตารางต่างๆ ท่านวิทยากร บรรยายไป ทุกแง่ทุกมุม และก็บรรยายพิเศษ ท่านรองผู้ว่าราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านก็ได้บรรยายพิเศษ เจ้าคณะภาคก็ กล่าวเปิด ก็บรรยายไป แทบทุกเรื่อง ทั้งหมดนั้น ล้วนแต่ ต้องการให้คณะสงฆ์ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นดาวจรัสแสง ดาวเอาไว้เบิง หลวงพ่อหลงไหลในเจ้าอาวาส จึง เทียบว่าเจ้าอาวาสเนี่ย เป็นดาว ตารางต่างๆที่วิทยากรท่านบรรยายให้ฟัง แม้แต่ทางสำนักพุทธ หรือผู้ว่า ล้วนแต่ หนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลาย เป็นดาวจรัสแสง ดาวเอาไว้เบิง นักร้องได้นี่ เคยฟังอยู่บอกดาวไว้เบิง เบิงจังใด พอออกแม่ออกในหมู่บ้านนั่นแหละเขาคอยเบิง คอยชมเจ้าอาวาส ผีบ้า เจ้าคณะจังหวัดจึงเพ้อฝัน อยากให้เจ้าอาวาสทุกวัด เป็นดาวจรัสแสง สำหรับเอาไว้แย่งไว้เบิงของพอออกแม่ออก ได้กล้วย หวีงามๆได้ปิ้งไก่ห้วยทับทัน ปิ้งไก่บ้านกอกบ้านแค้น เขาก็เอาไปบูชาดาว แตงม่วงงามๆพาออกมาแดงเออเฮ้อ เขาก็อยากเอาไปบูชาดาว สำนึกบ่ หลวงพ่อก็มาเสริมนั่งหลังขดหลังแข็ง มาเตรียมการประชุมอยู่นี่ เพื่อเสริมให้พวกโตเป็นดาวแค่ไหน ไปย่างเบิงผู้ใดเฮ็ดบักเทิกนี่เฮ็ด บ่ได้ไปชี้นิ้วดอก เฮ็ดเอง เพื่อ เสริมความเป็นดาว ดาวเอ๋ย เจ้าลอยเด่น ใครๆเขาก็แลเห็น ว่าเจ้าเป็นดาวลอยเด่น เหนือดาวดึงส์หรือเหนือนภาก็ว่าไป หลวงพ่ออยากให้ เจ้าอาวาส เป็นดาวเต็มท้องฟ้า ของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อญาติโยมเขาจะได้ชม ชื่นชมดาวของเขา บ่มีไผบอกจังสิดอกมีบักเทิกคนเดียวบอกจังสิเพราะหลงไหล อยากให้เป็นดาว เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคต้องการปั้นดินให้เป็นดาว เด้อ ดาวเอาไว้เบิงเพิ่นเว้ามันคือ เลยเบิงดาวมันม่วนมันงั้น พวกเฮาเนี่ยเป็นดาวในวัด ญาติโยมเขาได้เบิงได้แย่งของเขา ญาติโยมเขาได้เห็นดาวของเขา ให้คิดว่าความว่าดาวมันจะรัดแสงจังใดมันสวยมันงามจังใด เบิง หรือเอาความคิดไปใส่วันนี้ มันเหมาะกับความเป็นดาวคือแม่ออกเขาฝันบอ คือเจ้าคณะภาคเพิ่นฝันบอคือเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นฝันบอ พยายามทำให้เป็นดาวให้ได้ หลวงพ่อบ่อยากเห็นดาวมันดาวดับ มันดับหลายโพด หลวงพ่อมาอยู่นี่20 กว่าปีเห็นดาวมันดับแล้วโอ้ยสะท้อน เจ็บปวด เจ็บปวดแทนไม่ออกน้ำ คณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าคณะจังหวัดก็ยังหนุ่มยังแน่นมีไฟแรง ผมขอนิดหน่อย ขอให้ทุกท่าน ตามเจ้าคณะจังหวัด ผมไม่เชื่อว่าเจ้าคณะจังหวัด จะพาพวกโตไปตกนรกหมกไหม เชื่อว่าเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย จะต้องพาพวกโตไปทาง สวรรค์ เดินตามเพิ่นเท่านั้น พูดง่ายผมก็มีส่วนสร้างเจ้าคณะจังหวัดมา ผมเชื่อ ว่าเจ้าคณะจังหวัดจะไม่พาท่านไปตกนรก ถ้าเจ้าคณะพาไปตกนรกผมก็ตกด้วยเพราะผมอยู่เคียงข้างกับท่านมาตลอด เพราะฉะนั้นคำว่า ให้พวกเรา เด็ดเดี่ยว ในความเป็นดาวให้ได้ ผมเนี่ยเป็นห่วงญาติโยม ห่วงจริงๆ ห่วงอยากให้ ไม่อยากให้ญาติโยมเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะเรื่องพระในวัด ขนาดหลวงพ่อไม่มีหน้าที่อะไรเท่าไหร่ก็ยังมีคนมาหามาขอให้ช่วยนู่นช่วยนี่ เขาไม่มีทางออก เพราะเขาต้องการพระในวัดของเขาให้เป็นดาว เขาจะได้ชื่นชมยินดี หรือว่า หลวงพ่อบอกขอหลายได้บัด บอกกับเจ้าคณะจังหวัดอยู่หรอก ปริญญาเอกหลวงพ่อก็บอกขอ ปริญญาโทหลวงพ่อก็บอกขอ ปริญญาตรีหลวงพ่อก็บอกขอ ปริญญาเก้าหลวงพ่อก็บอกขอ ขอหน่อยเดียว ถ้าบ่ให้ก็จะเห็นอย่างไรเด้อ ขอให้ลงทำวัดเศร้าวัดแรง ให้แม่ออกเขาชื่นอกชื่นใจทอนี่แหละหลวงพ่อขอบ่ได้ขอหยังหลาย หลวงพ่อเป็นเจ้าวัด หู้เรื่องนี้ หลวงพ่อ เฮ็ดงานอยู่นี่20 กว่าปี สนองงานหลวงพ่อภาค สรรหาคำพูดดีๆ คำคมดีๆภาษาอังกฤษอีหยังที่เป็นประโยชน์กระตุ้นเตือนหลวงพ่อใช้มาหมดแล้ว มันก็คือเก่า ว่าไม่หยัง ขับรถพาผู้สาวไปก็ยังคือเก่า ไปหาเที่ยวเล่นบังไฟก็คือเก่า เอาไก่ไปชนกับชาวบ้านก็คือเก่า บ่มีหยังดีจักเม็ด บัดนี้หลวงพ่อเลยขอมาว่าขอน้อยเดียวเท่านั้นแหละ ขอเพื่อญาติเพื่อโยม เห็นพระยางออกจากโบสถ์เห็นพระลงทำวัดยางไล่ๆเข้าโบสถ์นี่โอ้ย ไม่ออกเขาเห็นเขาปลื้มอกปลื้มใจ เท่านี้เลยหลวงพ่อบ่ได้ขอหลาย หลวงพ่อเห็นมาแหละหลายแล้วว่าวัดใดที่เห็นคือหลวงพ่อเว้านี่ญาติโยมเขาหลาย ญาติโยมโอ้ยนับถือครูบาอาจารย์เขาไม่ได้ต้องการหลายหรอก ต้องการเท่านี้ ถ้าเขาทำวัดสวดมนต์ เจ้ารองจังหวัดเนี่ยอำนาจเจริญหลวงพ่อเคยขอ พระครูพาญาติโยมมาทำวัดอยู่นี่ให้แน่เนี่ย ไม่ออกมาเป็นร้อยๆสวดมนต์อยู่นี่อยู่ศาลาใหญ่นี่โอ้โห ทางรอดของพวกเรา คือการทำวัดสวดมนต์ อย่าขี้ขลาดหลาย แค่ลองทำวัดสวดมนต์อย่างมากชั่วโมงหนึ่งบ่ถึงซ้ำ ครึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว ถ้าจะมีเพิ่มไปอีกก็สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ยังต่อให้มันได้1 ชั่วโมงก็ดี หลวงพ่อบอก เรื่องอื่นหลวงพ่อบอกเป็นห่วงหรอกเป็นห่วงเรื่องเดียวนี่ เป็นห่วงโพด นี่ บ่ได้เล่นไล่ใจสิขาดแล้วมั่งหลายรูปอยู่นี่ ห่วย แค่4-5 ชั่วโมงมันบ่ตายดอกบ่ได้เล่นไล่ เด้อ ตื่นขึ้นมาคว้าโทรศัพท์ไล่ทันที แทนที่สิเอาหนังสือตำรามาสวดมนต์บ่ได้สวดบ่ได้ สิซ้อมมือซ้อมอันนี้ไว้แน่ซ้อมปากซ้อมหยังให้มันคล่องตัวพอได้ไปสวดหากินได้100 200ก็มูบ่เอา เวลาไปสวดธรรมจักรนั่งโจโล สวดธรรมยามนั่งโจโล ผีบ้าไปนั่งหลอกเอาเงินชาวบ้านเขานี่หลวงพ่อด่าด้วยความหวังดีเลย พอไปเห็นนางโจโลหลายโพด ผัดเล่นไล่เล่นได้มัดมือมัดขึ้น ที่สวดมนต์ ให้มันเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเองในผลบทสวด จักที่ว่าจังใด ปานนั้นว่ามาเป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสโทรศัพท์ เจ้าอาวาสเล่นไล่ องค์หนึ่งหลวงพ่อก็บ่ได้ไล่เล่นหยังหลวงพ่อก็ยังว่าหลวงพ่อท่านสมัยอยู่เลยหลวงพ่อว่าผู้ใดเขาเชิดชูธรรมะไว้ในธรรมบัตรสวดมนต์นั่นคืออัปเดตที่สุดท่านสมัยที่สุด เอาดิ ธรรมะวินัยของพระพุทธเจ้า ที่ยุคใดอยู่ใดเจริญตลอด ท่านสมัยตลอด บ่มีล่าสมัยดอกธรรมะวินัยเพิ่นนี่ เด้อ บ่เว้าหลายได้ เมื่อยคือกันล่ะหนังวัดมือ จังใดก็ขอชื่นชมยินดีนำเด้อ ที่ หลวงพ่อฝากเท่านี้แหละขอให้เอาวัดเอาว่า ทำวัดทำวาตอนเช้าตอนแลงแผ่บุญแผ่กุศลให้ญาติโยมเพิ่นได้ร่มเย็นเป็นสุข หลวงพ่อเฮ็ดคู่มือละแผ่บุญแผ่กุศลให้ประเทศชาติบ้านเมือง ให้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเพิ่นร่มเย็นเป็นสุขในผืนแผ่นดินไทยหลวงพ่อเฮ็ดหลวงพ่อคู่มือ เทวดาเพิ่นก็สิสาธุอยู่ดอก ถ้ามีเด้มีบ่มีก็เฮ็ดไปบ่เป็นหยัง จังใดขอฝากเท่านี้แหละ ประชุมมัดมือมัดคืนก็สร้างเถาะ แต่หลวงพ่อขอเอาแค่นี้ ความหูเพิ่นก็จำไปเฮ็ดตามเพิ่นแนะนำนั่นแหละ แต่หลวงพ่อเนี่ยมันง่ายๆมันบ่ยากหรอกทำวัดสวดมนต์บ่ได้ยากบ่ได้เย็นอิหยังบ่ต้องไปเฮ็ดหยังยาก เพียงแต่ฉันจังหันแล้วก็ห่มผ้าลงไปทำวัดทำว่า ตอนแรกก็ สงน้ำสงทานแล้วก็ลงไปทำวัดทำว่า แล้วกลับมานอนที่เล่นไล่เล่นหยังหลวงพ่อก็บ่ว่าดอก อย่าไปเคารพ โทรศัพท์หลายกว่าพระพุทธเจ้าหลายเด้อ โทรศัพท์บ่ได้หาให้อยู่ ให้อิ่มท้องได้พี่ ทำวัดสวดมนต์ห่มเหลืองๆพาให้อิ่มท้อง พาให้เฮาอยู่รอด เฮาจะอยู่ปลอดภัยถ้าเฮ็ดอย่างหลวงพ่อเว้าหลวงพ่อเป็นห่วง โดยเฉพาะคืออุบลเนี่ย นี่บ่แม่นหน้าที่หลวงพ่อได้แต่หลวงพ่อคิดฮอดเป็นห่วงลูกหลาน แล้ว มาให้กำลังใจเจ้าคณะภาคเพิ่นนำ หลวงพ่ออยู่กรุงเทพสบายพอดอก บ่ได้ยากเย็นเองเด้ แล้ว ตอนสุดท้าย ความงามของคณะสงฆ์ สังฆโสภโน ของโลกคณิตมันเขียนไว้หลวงพ่อก็เว้าหลายเทียแล้วอยู่นี่ งามสงฆ์ทรงสร้างสุดสังวร สงบเสงี่ยมจิตใจจรแช่มช้อย ธุดงควัตถาพรหมองมืดงามหน้า งามดังหงส์ส่งสร้อยสู่ถ้ำมุจรินนี่คือเจ้าอาวาสอยู่ในอุดมคติของหลวงพ่อ อยู่ในอุดมคติของ ญาติโยมของชาวบ้าน เนาะ นี่ห่มผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยห่มผ้าให้งดงาม บ่แม่นเฮ็ดอุยุอญะมันเป็นคือเจ้าอาวาส เจ้าคณะจังหวัดตั้งให้เรียบร้อยให้เพิ่นแหน่ ไปห่มผ้าห่ม นุ่งห่มไม่หยังอุยุอาญะมันบ่คือเจ้าอาวาสเหม็นหึงหึง ว่างามสงฆ์ทรงสร้างสุดสังวรคือมีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เดินกันเรียบร้อยบ่แม่นเดินคือนักเลง เดินไปให้ ผอ.พุทธสาธุแน่เขาเห็นยางโอ้ยหลวงพ่อคือยางงามแท้ สงบจะเงียมจิตใจจรแช่มช้อยเนี่ย การเดินในลักษณะดังโครงโรคกนิตนี่คือพระ หนึ่งในดวงใจของญาติโยม อยากนั่งในหัวใจของญาติโยมต้องยึด โครงโลกคณิตไว้ให้ได้ งามดังหงส์ส่งสร้อยสู่ถ้ำมุจริน เดินไปหลวงพ่อซ่าเฮ้าหลวงพ่อเกจิพวกวิปัสสนากรรมฐานเป็นเรียบร้อย เพิ่นสงบเย็น สงบเย็นไปตลอดนะคือ งามดังหงส์ส่งสร้อยสู่ถ้ำมุจริน ถ้ำมุจรินก็คือความร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละเด้อ ผมขอปิดประชุมไว้ณบัดนี้ See you next year.
นิมนต์ทุกรูปยืนขึ้นนะครับ